สรุปดราม่าเพิ่มรอบทิดน้อยลดลงถูกตัดโอกาสฉายขุนพันธ์สาม เป็นดราม่าอยู่ในตอนนี้นะคะสำหรับสองหนังไทยอย่างเรื่องทิดน้อย ผลงานการกำกับของเท่งเถิดเทิงจากค่ายบริษัท เอ็ม เทอร์ตี้ไนน์ จำกัด และก็เรื่องขุนพันธ์สามของค่ายสหมงคลฟิล์ม ผลงานการกำกับของก้องเกียรติโขมศิริจนกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโซเชียลที่ได้ออกมาวิจารณ์ถึงโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ที่ได้ลดราคาค่าตั๋วของหนังเรื่องทิดน้อยซ้ำยังจัดรอบและจำนวนโรงฉายที่เยอะกว่าทั้งๆที่เรื่องนี้ก็ได้เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วจนทำให้หลายคนนั้นรู้สึกว่าหนังเรื่องทิดน้อยไปเบียดพื้นที่การฉายหนังของเรื่องใหม่อย่างเรื่องขุนพันธ์สามที่กำลังจะมีกระแสอยู่หรือไม่ถึงแม้ว่าจะมีรอบฉายทั้งวันก็จริงแต่ก็ถูกปรับเหลือสาขาและ หนึ่งถึงสอง โรงและก็ยิ่งกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นไปอีกเมื่อทางผู้กำกับขุนพันธ์สามก็ได้มีการโพสต์ข้อความระบุถึงในเชิงตัดพ้อว่าเรื่องการเพิ่มรอบฉายหนังนอกจากนี้ก็ยังมีการบอกแฟนคลับให้ดูโปสเตอร์ให้ดีๆทางนี้ก็มีการแชร์ต่อภาพโปสเตอร์ทิดน้อยที่แปะทับโปสเตอร์ขุนพันธ์สามงานนี้ก็เลยยิ่งกลายเป็นดราม่าทำเอาชาวเน็ตหลายคนวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยกันว่าโรงหนังเองต้องการขายหนังในค่ายตัวเองและเตะตัดรายได้หนังจากค่ายคู่แข่งหรือไม่เพราะว่าตอนนี้กระแสของเรื่องขุนพันธ์สามกำลังไปได้ดีจนกระทั่งทางเพจสมาคมผู้กำกับหนังไทยก็ได้มีการโพสต์จดหมายเปิดผนึกเรื่องการจัดโรงและรอบฉายภาพยนตร์ไทยที่ไม่เป็นธรรมโดยมีการระบุข้อความไว้ว่าสืบเนื่องมาจากมีประเด็นการจัดโรงและรอบฉายภาพยนตร์ไทยหลายครั้งล่าสุดก็คือเรื่องขุนพันธ์สามโดยปัญหาการจัดโรงและรอบฉายที่ไม่เป็นธรรมตัดโอกาสของภาพยนตร์ไทยเป็นปัญหาเรื้อรังที่เกิดขึ้นเรื่อยมาซึ่งก็เป็นที่รับรู้กันอย่างกว้างขวางในหมู่คนทำงานในวงการภาพยนตร์ไทยเมื่อการสร้างภาพยนตร์ที่ไม่อาจเป็นหลักประกันได้ว่าภาพยนตร์เรื่องนั้นจะมีโรงและรอบฉายที่มากเหมาะสมสำหรับการสร้างรายได้ให้กับภาพยนตร์หรือไม่จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้สร้างจำนวนมากไม่กล้าลงทุนในภาพยนตร์คุณภาพที่มีเนื้อหาหลากหลายจนเป็นเหตุทำให้ผู้ชมจำนวนมากรู้สึกเสื่อมศรัทธากับภาพยนตร์ไทยเพราะเนื่องจากมีเนื้อหาที่ซ้ำซากไร้การพัฒนาแต่ในขณะเดียวกันภาพยนตร์ไทยหลายเรื่องที่มีเนื้อหาใหม่มีคุณภาพกลับได้รับการจัดโรงและรอบฉายที่น้อยจนหมดโอกาสในการสร้างผู้ชมและรายได้ทางสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยในฐานะคนทำหนังขอแสดงจุดยืนในการปกป้องผู้กำกับภาพยนตร์และคนทำงานที่ควรได้รับโอกาสในการเผยแพร่ผลงานอย่างเป็นธรรมดังนี้ หนึ่ง ขอให้ทางสมาพันธ์สมาคมภาพยนตร์แห่งชาติเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาต่อรองหรือจัดสรรรอบฉายของภาพยนตร์ไทยให้เกิดความเป็นธรรมและเป็นไปเพื่อนำเสนอภาพยนตร์ไทยคุณภาพออกสู่สายตาผู้ชมสร้างความหลากหลายในการชมภาพยนตร์เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ชมและส่งเสริมให้การพัฒนาวงการภาพยนตร์ไทยในระยะยาว สอง ขอให้สื่อมวลชนนำเสนอประเด็นปัญหานี้ให้กับผู้ชมได้รับรู้และเข้าใจถึงปัญหาในวงการภาพยนตร์ไทยเป็นอันจะนำไปสู่การสนับสนุนให้เกิดการแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดทางสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยขอเรียกร้องให้หนังไทยทุกเรื่องมีพื้นที่ฉายอย่างเหมาะสมศักดิ์ศรีและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเกิดการแก้ปัญหาเพื่อสร้างความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่ายในวิกฤตการณ์ครั้งนี้